ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ปี 2025 ที่บอกได้เลยว่าทั้งสวยเท่และล้ำสมัยมากๆ รุ่นนี้ไม่เพียงแค่มีดีที่รูปลักษณ์เท่านั้น แต่ยังอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นสายลุยสายครอบครัวหรือสายบรรทุกก็ตาม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ รถกระบะรุ่นปี 2025 นี้มาในรูปแบบที่ทันสมัยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าขนาดใหญ่เสริมความดุดัน เส้นสายตัวรถเน้นความสปอร์ตและความแข็งแกร่ง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่เพิ่มความบึกบึนทำให้รถดูน่าใช้งานและพร้อมลุยไปกับทุกเส้นทาง เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร จะพบกับความหรูหราและความสะดวกสบายที่ยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แถมยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกมากขึ้น ระบบความปลอดภัยในรถกระบะปี 2025 ก็ถือว่าใส่มาแบบจัดเต็มทั้งระบบเบรก ABS EBD ระบบเตือนมุมอับสายตา กล้องรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นในทุกการเดินทาง ด้านเครื่องยนต์ก็ไม่น้อยหน้าเพราะมาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ที่ทั้งประหยัดและแรงขึ้น มีให้เลือกทั้งแบบดีเซลเทอร์โบและแบบไฮบริดซึ่งเหมาะสำหรับทั้งคนที่ต้องการประหยัดน้ำมัน และคนที่ต้องการพละกำลังในการบรรทุกของหนัก หรือการเดินทางระยะไกล ช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้เกาะถนนมากขึ้น ซับแรงสะเทือนได้ดีทั้งยังเหมาะกับการขับทั้งในเมืองและนอกเมือง ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางขรุขระหรือขึ้นเขาลงห้วยก็สามารถไปได้หมดแบบสบายๆ อีกจุดหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบคือพื้นที่กระบะหลังที่กว้างขวาง สามารถบรรทุกของหนักได้ดีและมีระบบฝาท้ายแบบไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมจุดชาร์จไฟสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ตอบโจทย์สายแคมปิ้งหรือคนที่ต้องใช้เครื่องมือไฟฟ้าในงานก่อสร้างต่างๆ รถกระบะ 2025 ยังใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ด้วยระบบปล่อยไอเสียน้อยลงและบางรุ่นก็มีเวอร์ชั่นไฟฟ้าล้วน ที่ไม่มีเสียงรบกวนและประหยัดพลังงานได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะมากสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจธรรมชาติ เรื่องราคาก็ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ เพราะมีหลายรุ่นให้เลือกตามงบประมาณและความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพื้นฐานที่เน้นใช้งานทั่วไป หรือรุ่นท็อปที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและความหรูหรา ก็สามารถเลือกได้ตามใจ สรุปแล้วรถกระบะปี 2025 นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามอง ทั้งในเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยี สมรรถนะและความคุ้มค่าเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าคุณจะเป็นใครรถคันนี้ก็พร้อมที่จะตอบโจทย์ชีวิตคุณในทุกด้าน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆจากเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า